สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาดูฟังก์ชันใหม่ของโปรแกรมคลินิกนะครับ ฟังก์ชัน Speech to Text นะครับ เราสามารถที่จะพูดผ่านไมโครโฟนนะครับ ยู เอส บี ไมโครโฟน เข้าไปในโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับ หรือจะพูดผ่านไมค์ของโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ แต่ขอให้มีความชัดเจนนะครับ ก็จะสามารถแปลงคำพูด แปลงภาษาเสียง ให้เป็นเทคข้อความได้นะครับ มาดูนะครับ ทีนี้ตอนนี้ผมยังใส่ฟังก์ชันเข้าไปในส่วนของอาการสำคัญแล้วก็อาการนะครับ แล้วก็อาจจะมีการใส่ในอื่นๆด้วยนะครับ ตัวไหนที่มีเครื่องหมายหรือว่าเป็นไอคอนที่เป็นไมโครโฟนนะครับ ก็จะสามารถใส่ Input เข้าไปได้นะครับ เป็นข้อความเสียงเข้าไปได้นะครับอลองดูนะครับ ผมจะใส่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับเห็นว่ามันมีข้อความออกมานะครับ ผมจะลองหยุดการบันทึกนะครับ แล้วก็ล้างข้อความก่อนเนาะ ทีนี้ผมจะทำการบันทึกนะครับ โดยกดเริ่มการบันทึกนะครับ ปวดหลังมาสามวันอ่าแล้วก็หยุดกดหยุดนะครับ อาการก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราโอเคนะครับ หรือเราจะพิมพ์เพิ่มก็ได้นะครับ ปวดหลัง ล้าวลงขาซ้ายอย่างนี้เนาะ แล้วก็กดนะครับ อ่ามันก็จะมาอยู่ในนี้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะใส่ตัวนี้เพิ่มเติมเนาะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ อาจจะเคลียร์ก็ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับ เริ่มการบันทึกใหม่นะครับ สามวันก่อนมาโรงพยาบาล มีอาการปวดหลังร้าวลงขา ไปรักษาที่คลินิกใกล้บ้านอาการไม่ดีขึ้น หนึ่งวัน มีอาการปวดมากขึ้น ร่วมกับกระดกข้อเท้าไม่ขึ้น จึงมาโรงพยาบาล อ่ะทีนี้นะครับ เราสามารถแทรกได้เนาะ ลองขาหนึ่งวัน หลังจากยกของหนัก อ่านี่นะครับ มันก็จะแทรกเข้ามาในนี้เนาะ ถ้าเราโอเคนะครับ เราก็กดนำไปใช้ อ่า มันก็จะมาอยู่ในนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ทำให้เราง่ายขึ้นเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็สามารถที่จะบันทึกได้ตามปกตินะครับ ข้อความก็จะมาอยู่ในฐานข้อมูลของเรานะครับ เดี๋ยวเราคลิกเข้ามาดูใหม่ ข้อความที่บันทึกไว้ก็จะมาอยู่ในนี้เนาะนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาในเวอร์ชัน หกสิบเก้าจุดสองหกจุดหนึ่งหนึ่งจุดสอง นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ